ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2567 วัดญาณโสภิตวนาราม วัดป่าสูงเนิน ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ในวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน 2567 ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐิน กองละ 499 บาท หรือร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา ผ่านบัญชีธนาคารออมสินสาขาสูงเนิน ชื่อบัญชี วัดญาณโสภิตวนาราม เลขที่บัญชี 052480559450 กำหนดการวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2567 เวลา 17 นาฬิกา สวดมนต์ทำวัดเย็น เวลา 18 นาฬิกา เจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์กฐิน วันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน 2567 เวลา 8 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์ เวลา 9 นาฬิกา แห่องค์กฐิน เวลา 10 นาฬิกา ประกอบพิธีทอดถวายผ้ากฐินสามัคคี เวลา 12 นาฬิกา ขอเชิญรับประทานอาหารร่วมกัน จึงขอบอกบุญมายังพุทธศาสนิกชนและญาติธรรม เชิญชวนทุกท่าน ร่วมบุญมหากุศลอภิมหามงคลในรอบปี
อย่าจน และก็ให้ทุกคนรวยรวย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่วันหนึ่งน้ำฝนที่ตกลงนาแป๊บเดียวมันก็หายไป แต่ชีวิตก็ต้องเดินทางต่อไปดำเนินชีวิตต่อไป อะไรที่ดีที่สุดคือพรนะสุดก็คือ การมีสติรู้ระลึกรู้ เพื่อสร้างตนให้เกิดปัญญา เมื่อเกิดปัญญาแล้วชีวิตของพวกเรานั้นก็จะเอาปัญญานี้แหละไปแก้ไขปัญหาได้ทุกเรื่อง แต่ถ้าชีวิตของการเดินทางของเราไม่มีสติ ไม่มีสมาธิในการทำงานไม่มีสมาธิในการที่จะดำเนินชีวิตณสถานที่ต่างๆณเหตุการณ์ต่างๆ อย่าคาดหวังเลยว่า ชีวิตของเราจะได้ราบรื่นมีความสุขดังที่พรที่เขาให้ ดังนั้นตั้งสติให้ดี มีสมาธิในการควบคุมรู้ทุกสถานการณ์ ในการดำเนินชีวิตทุกๆอาชีพ เอาสติสมาธิ บวกรู้แล้วเราก็จะได้เกิดปัญญาเพราะ มีปัญญาแก้ไขปัญหาได้ทุกๆเรื่อง แต่อย่าใช้ปัญหาแก้ไขปัญญาเพราะเกิดการเป็นทุกข์ พร 2567 นี้ ก็ขอให้แก่พวกเราว่า จงสร้างปัญญา อันเลิศ ที่พระพุทธองค์ทรงฝากไว้ให้แก่พวกเรา จงรู้สภาวะต่างๆจงรู้จากสิ่งต่างๆแล้วน้อมนำมาใช้เอาสติใช้รู้ และก็ตั้งใจให้ดีคือสมาธิ ปัญญานี้ก็จะเกิดขึ้นเพราะปัญญาแก้ไขปัญหาได้ทุกๆเรื่อง ส่วน พรที่ประเสริฐที่ประสงค์ให้พวกเรามีอายุวรรณะสุขภละนั้น เราท่านทั้งหลาย ย่อมที่จะรับทุกๆคน ทุกท่าน แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือลงมือทำแล้วเราก็จะได้ผลกำไรในคำสั่งคำสอนและคำอวยพรที่ทุกๆท่านให้แก่พวกเรา ฉะนั้นก็ขอ อวยพรสติที่ว่ามีสติระลึกรู้มีสมาธิในการตั้งใจในการทำงานและสภาวะธรรมทุกๆอย่าง ในการทำงานและสร้างปัญญา เพื่อจะแก้ไขปัญหาในทุกๆเรื่องก็ขอฝากไว้เป็นข้อคิดในปี 2567 ทุกท่านขอเจริญพร